ถ้าคุณกำลังมีความรู้สึกระคายเคืองตา บางครั้งรู้สึกแสบๆหรือปวดตา โดยไม่ทราบสาเหตุมาก่อน นี่อาจจะเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงอาการต้อลมครับ ต้อลมเป็นโรคที่คล้ายกับต้อเนื้อ แต่ไม่รุนแรง ลักษณะอาการเป็นก้อนเนื้อสีขาวนวล สาเหตุเกิดจากอาการแพ้ เนื่องจากได้รับแสงแดดเป็นเวลานานๆ รวมถึงโดนฝุ่นละอองในการใช้ชีวิตประจำวัน สำหรับคนที่ทำงานแวดล้อมไปด้วยมลภาวะ ควรมองหาวิธีป้องกันโดยการสวมแว่น ถ้ามีความผิดปกติของดวงตา ก็รีบไปพบแพทย์ ใส่ใจสุขภาพดวงตาเสียตั้งแต่วันนี้ครับ เพื่อที่จะได้มองโลกสวยๆ ไปอีกยาวนาน